สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่กับรถยนต์นะคะจากทางมิตซูบิชิค่ะ จากทางมิตซูเจริญศรี 2002 จำกัดสกลนครนะคะ ซึ่งรุ่นที่ทุกท่านได้ชมอยู่ในตอนนี้ค่ะ นั่นคือมิตซูบิชิ แอททราจค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์สปอร์ตแต่ว่าเป็นอีโคคาร์นะคะ สามารถค่ะขับเคลื่อนโดยใช้น้ำมันนะคะเพียง 23.3 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรเท่านั้นค่ะ หากท่านไหนอยากได้ยนตกรรมดีไซน์สปอร์ตประหยัดน้ำมัน วงเลี้ยวนะคะ ตัวนี้เพียง 4.8 เมตรค่ะ แนะนำรุ่นนี้เลย ในเรื่องของระบบความสนุกสนานรอบคันนะคะ ตัวนี้ยังมีในเรื่องของการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ด้วย ซึ่งสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 494,000 บาทค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะ ข้อเสนอพิเศษภายในงานให้คุณสามารถทำการรับรถ0 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนลดพิเศษนะคะสูงสุดถึง 106,000 บาทค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ กับทางมิตซูเจริญศรี 2002 จำกัดสกลนครค่ะ